ตอนนี้ข่าวการเมืองก็ผสมผสานกับข่าวพวกทนายความนะครับผม บทบาทของทนายความซึ่งเป็นอินฟูทั้งหลายนะครับ ก็เริ่ม จะถึงกาลอวสานกันแต่ละคนแต่ละคนแล้วครับ พวกแก๊งอเวนเจอร์ หลายคนก็รวมตัวกัน ก็มีทนายไม่กี่คนหรอกครับ ไม่ถึง10คนหรอกครับ ทนายทั้งประเทศมีเป็นแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็มี10คนเนี่ยที่โดดเด่นพูดจาปราศรัยแล้วก็สื่อมวลชนให้ความสำคัญ แต่จริงๆแล้วคนพวกนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกทั้งหมดนะ บางคน กวงครับ ข้างในแม่งกวง มันก็ไม่ได้มีอุดมการณ์อุดมส้นตีนส้นมืออะไรเท่าไหร่หรอกครับ ก็ทำเพื่อที่ได้เงิน พวกโลภมาก พวกอยากได้เงิน พวกกระหายเงิน ทำทุกวิถีทางที่ได้เงินไปตบทรัพย์เขามั่ง ไป ทำอะไรเขามั่ง คือมีคนเอา ความทุกข์มาให้ ก็แทนที่จะช่วยเขา เขาไม่มีตังค์แต่ไอ้คนที่ กลั่นแกล้งเขามีตังค์ ก็ติดต่อไปซุกปีกเขา เอาข้อมูลของคนที่โดนรังแกไปตบทรัพย์คนที่รังแกเขาไอ้พวกนี้มันเวรครับ มันเวรมันเลวมันเลวชาติจริงๆ คุณหนุ่มกรรชัยก็พยายามที่จะไม่เป็นเครื่องมือของคนพวกนี้ คุณหนุ่มกรรชัยก็โดนแอบอ้างชื่อเยอะ นะครับ หลังสุดก็ดาราหนังฟิล์ม รัฐภูมิซึ่งอยู่พรรคไหนก็ออกจากพรรคนั้น ไปอยู่ตรงนู้นก็ออกไปอยู่นี่ไปออกอยู่กับพี่ชัดเตาปูนยังออกเลยอะแล้วก็มาอยู่พลังประชารัฐอะไรทำนองนี้นะครับ ก็มี เรื่องขึ้นมาว่าไปปกตบทรัพย์เขา แต่ไม่ได้ไปตบทรัพย์หรอกครับเพราะว่าตบแล้วไม่ได้ตังค์ ไอ้20 ล้านอะไรเนี่ยแล้วก็บอกเป็นการตัดต่ออะไรก็ว่ากันไป มันทำให้วงการทนายความวงการดารานี่มันหม่นหมอง ตอนนี้คนแม่ก็ดูถูกดาราพระเอกนางเอก ผู้ที่อยู่ในแวดวงดาราก็พวกมึงทำตัวกระจอกกันเองอะเนาะ มึงก็เป็นพระเอกนางเอกในจอเท่านั้นเอง ข้างนอกมึงก็เป็น พวกผู้ร้ายนางร้าย นะ ตอนนี้ก็ออกมากำพืชของแต่ละตัวก็ออกมา ไม่ว่าจะเป็นทนาย ไม่ว่าจะเป็นดาราออกมาทีละคนสองคนคนสองคน อะไรที่พวกมึงทำเร็วๆไว้ มันปิดไม่มิดหรอกครับ เดี๋ยวนี้ มันมีอัดคลิป มันมีกล้องวงจรปิด มันมีหลายๆต่อหลายอย่าง นะ เป็นดาราก็เป็นไปเถอะครับ เป็นทนายก็เป็นไปเถอะครับ อย่าเป็นโจร เพราะยังไงพวกมึงก็เก่งสู้โจรไม่ได้หรอก แต่มึงจะแนบเนียนกว่าเพราะคนไว้วางใจพวกมึงไง มึงมันโจรยิ่งกว่าโจรอีก นะ โจรเขาก็ยังมีคุณธรรมนะเขาไม่ไปปล้นคนจนนะเว้ยเขามีแต่ปล้นคนรวยนะเว้ยพวกมึงจำไว้ด้วย อ้าวกันจอมพลัง กันจอมพลัง ซึ่งเป็นพระเอกตอนนี้ ก็มาเล่านิทานให้ฟัง นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เป็นนิทานคุณธรรมนะ อันนี้กันเขาเล่านะ มีทนายคนหนึ่งกำลังจะเปิดออฟฟิศของตัวเองจึงโทรขอความช่วยเหลือจากชายนามจอมพลัง ผมแปลให้ฟังแล้วกันชายคนนั้นก็คือทนายตั้ม เขาโทรมาขอความช่วยเหลือกับกันจอมพลังผมแปลให้แล้วกัน ว่าต้องการผู้ใหญ่เป็นเกียรติวันเปิดออฟฟิศรบกวนช่วยพาพี่ชายมาทีได้ไหม เพราะ ทนาย เอ่ยด้วยความน่าสงสารว่าไม่มีใคร จอมพลังจึงถามว่าทำแบบนี้ เอาอันนี้ก่อนรบกวนพาพี่ชายมาทีได้ไหม พี่ชายของการจอมพลังก็คือผู้กองธรรมนัสครับ จากการจอมพลังก็พาผู้กองธรรมนัสไปเปิดสำนักงานของทนายตั้ม นะ แล้วก็ พี่ชายเขาให้เกียรติ เป็นเกียรติให้คุณและไม่เคยทำอะไรให้คุณ นะ ทนายตอบคำโดนใจออกมาว่าอ๋อก็คือว่าคือสักพักหนึ่งเนี่ยนะ หลังจากผู้กองธรรมนัสไปเปิดสำนักงานแล้วสักพักหนึ่งทนายตั้มเนี่ยมาโจมตีผู้กองธรรมนัส ไอ้ในนิยายเขาบอกว่า ก็ถ้าว่าไม่แตะพี่ชายจอมพลังเรื่องก็ไม่ดัง นะ สุดท้ายสิ่งที่ทนายพูดกล่าวหาก็ไม่เป็นความจริง จึงถูกพี่ชายจอมพลังแจ้งความ ทุกวันนี้ไม่มีการขอโทษไม่มีการตอบแทนที่ให้เกียรติให้เป็นเกียรติให้ทนายได้แต่เพียงการหักหลังจากทนายปัจจุบันทนายติดคุกเพราะมีปัญหากับผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพวกเราไม่คิดจะตอบแทนคนที่มีพระคุณก็อย่าเนรคุณเขาเพราะเวรกรรมมีจริงทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น นั่นแหละ ก็มีเท่านั้นแหละ เขาเขียนเป็นนิทานนะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนิทานของการจอมพลังนะไม่รู้ผิดรู้ถูกนะ แต่ผมคิดว่าการจอมพลังต้องการจะสื่อว่าวันเปิดสำนักงานของทนายตั้ม ก็ให้การจอมพลังเชิญผู้กองธรรมนัสมาเพราะว่าผู้กองธรรมนัส สนิทสนม ไม่ใช่เด็กการจอมพลังสนิทสนมกับผู้กองธรรมนัส คือผู้กองธรรมนัสเป็นแบ็คให้การจอมพลัง ก็เลยเชิญมาเปิดสำนักงาน เปิดเสร็จก็เงียบหายกันไปก็จบกันไปแต่ตอนหลังทนายตั้มก็มาโจมตีผู้กองธรรมนัส เมื่อการจอมพลังไปถามว่าทำไมโจมตีเขาบอกว่าต้องแตะผู้กองธรรมนัสดิข่าวมันจะได้ดัง แล้วสุดท้าย ก็ไม่เป็นความจริงที่ทนายตั้มโจมตีแล้วก็ผู้กองธรรมนัสก็แจ้งความ จับเอาเรื่องทนายตั้ม ก็แค่นี้ครับเรื่องมันอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะพูดตรงๆแบบที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยผมไม่เขียนนิทานผมไม่เล่านิทาน ไม่ต้องกลัวแม่งหรอกอย่างดีก็โดนแค่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จะไปกลัวส้นตีนส้นมือส้นเหี้ยอะไรกัน นะโอเค หลังจากนั้นว่าไง หลังจากนั้นเมื่อ ทนายตั้มเอา ผู้กองธรรมนัสไปโจมตีนะ ผมก็จะไปหาทนายตั้ม เปิดฉากผมก็ตบกระโหลกแม่งทีหนึ่งก่อนตามด้วยหมัดตรง แต่เวลาไปผมก็ต้อง มีนักเลงคุมไปสักสองคน เผื่อทนายตั้มมันสู้ แล้วผมสู้ไม่ได้ผมแก่กว่ามัน ก็คือไปตบแล้วก็หมัดตรงแล้วถอยมาแล้วค่อยสองคนนั้นกัน ต้องอย่างนี้เลยผมไม่เก็บไว้หรอกครับ ใครก็ตามที่มีเรื่องกับคนที่มีพระคุณกับผมมึงต้องโดนส้นตีนกู ผมคิดอย่างนั้น ใครก็ตามที่มีบุญคุณกับผมแม้จะให้ตังค์ผมแค่100 เดียวผมก็จะไม่เนรคุณ ไม่เนรคุณโดยเด็ดขาด แม้เขาจะทำไม่ดีกับผมอย่างไรก็ตามอย่างเก่งก็แค่เงียบ แล้วก็ถอยออกมา บุญคุณมันต้องทดแทนเว้ย แค้นมันต้องชำระ20 ปียังไม่สายอันนี้เป็นคำคมของพวกหนังจีนแต่มันก็ใช้ได้เว้ย เราต้องตรงๆชัดๆชัดๆใครมายุ่งกับคนมีพระคุณของเราต้องเล่นงานแม่งเลยจะไปกลัวส้นตีนส้นมือส้นเหี้ยอะไร เราอย่าไปรังแกคนดีแต่เราต้องจัดการกับคนเลวครับ เอาจริงๆ จะเป็นใครก็ตามจะเป็นทนายตั้มหรือพ่อทนายตั้มหรือเป็นทนายคนอื่นๆก็ตาม หรือจะเป็นอินฟูหรือจะเป็นหาเหวอะไรถ้ามา ด่า มารังแกคนที่มีพระคุณกับผมนะ มึงต้องโดน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็ตามแต่สภาพ ถ้ามึงเป็นคนธรรมดามึงไม่ได้นักเลงมึงไม่อะไรก็อาจจะโดนตบ แต่ถ้ามึงเป็นนักเลงก็อาจจะท้ายิงกับมึงท้าแทงกับมึง มันเรื่องง่ายๆครับมันเป็นหนังชั้นเดียว ชีวิตอย่าไปอะไรให้แม่งเยอะ กรณีอย่างนี้ก็พอทนายตั้มแม่งติดคุกแล้ว มีปัญหาขาลงแล้ว กันจอมพลังก็มาเขียนนิทานจริงๆน่าจะเขียนก่อนที่แม่งจะติดคุกเขียนนิทานเรื่องนี้ก่อนที่แม่ตอนที่แม่งกำลังดังสุดๆตอนนี้ก็มีเยอะแยะที่ออกมาโอ้โหไปโจมตีคนนู้นคนนี้คนนี้บอกพอแบบแม่งโดนเขาหาว่าเมียมีชู้สวมเขาแม่งร้องห่มร้องไห้สึกกับเสืออื้นไอ้ชับหายมึงเก็บน้ำตาไว้ตอนพ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายเถอะ ไอ้เรื่องอย่างนี้มึงไม่ต้องเก็บน้ำกามีชู้ก็ช่างแม่งมามันไป ก็เลิกกับมันไปแล้วก็หาเมียใหม่ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นต้องมาร้องห่มร้องไห้ร้องเหี้ยอะไรวะงงกับพวกมึงเนี่ยแล้วทำไมมึงไม่จัดการเขาตอนนั้นวะ ไม่ด่าเขาตอนนั้นวะทำไมต้องรอเขาติดคุกถึงมาด่า ตอนนี้ก็ทัวร์ลงแต่ละคนก็เก่ง เก่งมากอัจฉริยะ ก็มาโจมตีทนายตั้มทุกวัน อัจฉริยะนี่ฉลาดนะเว้ยอยู่เป็นเขาเรียกว่าอยู่เป็นตอนนี้ก็เอาใจอวย คุณสนธิลิ้มทองกุลอวยแม่งทุกวัน อวย อยู่เป็นไงเรื่องค่าถูกอะนะไหนบอกว่าอัจฉริยะเดชาเป็นเพื่อนรักกันวะ ตอนนี้ก็มาบอกว่าเดชากับคุณสนธิแม่งคนละชั้นก็ใช่ครับถูกอัจฉริยะเพราะเดชากับ อัจฉริยะมันชั้นเดียวกันเนี่ย นะ มันจริงๆมันก็ใช่ อยู่เป็นไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็นทนายเดชาแม่งอยู่ไม่เป็น เพราะไปทะเลาะไปมีเรื่องกับคุณสนธิลิ้มทองกุลแม่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีประโยชน์อะไรแม้สักนิดเดียว ไม่มี เดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนกับ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไง ทะเลาะเสียงดังพอใกล้ตายก็มาซบมากอดกับเขามาสื่อสะอื้น แต่ตอนที่คุณชูวิทย์ไปทำใครไว้บ้างเนี่ย ไปโจมตีใครไว้บ้างเนี่ยเขาเสียผู้เสียคนเป็นยังไง คือคนเราแม่งก็จะเก่งอ่ะจะซ่า ถึงเวลาตัวเองเขาก็ตื่นเตื้อร้องไห้พอคนใกล้ตายมันก็จะสำนึก คุณสนธิไปจูบปากไปคุยไปเอาดอกไม้ให้ คุณสนธิลิ้มทองกุลก็ถือว่าสิ่งที่ดีและคุณสนธิก็ควรจะเอาและคุณชูวิทย์ก็ควรจะเอาดอกไม้ไปให้คนที่คุณรังแกเขาคุณที่ด่าเขาคุณที่โจมตีเขาทุกวัน ด้วย คุณเศรษฐาทวีสินเป็นไงโดนคุณชูวิทย์ด่าทุกวันแล้วเป็นไงเขาก็อยู่เขาได้เขาไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลย ควรจะเอาดอกไม้ไปให้เขาด้วย และคนอื่นๆอีก นะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ให้มันแมนๆหน่อย นะเงี้ย ไปคืนดีกับสันทนะอย่างเงี้ย ไปด่าเขาไปท้าเขาต่อยไปอะไร ไปคืนดีผมดูแล้วแม่ง ดูแล้วขำว่ะชิบหาย เอาขำจริงๆนะ ก็อยากให้แต่ละคนดูคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เป็นตัวอย่าง
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสั่งคือแต่คนในสิ่งที่กู กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กู
นะเวลาเราใกล้ตายเนี่ยเราก็จะแบบปลงทุกอย่างไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร แต่สิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ก็คือเราไปรังแกเขาเราไปทำให้เขาเสียหายบางคนแม่งก็เสียผู้เสียคนไปก็มีเพราะว่าเวลากระแสอะไรมันแรงๆเนี่ยคนไม่ฟังคนไม่เชื่อหรอก อย่างเบนเลสซิ่งอย่างเงี้ยกระแสแรงๆโดนกระหน่ำโซลาร์เซลล์ไปรุมๆก็ปรากฏว่าศาลยกอ่ะ แล้วแม่งไปรับผิดชอบอะไรเขาอ่ะไอคนที่ไปโจมตีเขารับผิดชอบส้นตีนส้นมือส้นเหี้ยอะไรกับเขาอ่ะไม่มี เขาก็เสียผู้เสียคนไปแล้ว นั่นแหละเวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรแม่งวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าอย่าไปใส่สีตีไข่กันให้มาก พวกมึงก็ไม่ได้เก่งพวกมึงไม่รู้โอ้โหมีอะไรนะมีวงในวงไหนวงพ่อมึงวงในไอ้เหี้ย วงในคนในคนที่เชื่อถือได้คนที่โอ้พวกมึงก็พูดทำให้มึงตัวเองดูดีมึงก็มโนมึงก็ฝันมึงก็นึกเอาไปเท่านั้นเองอ่ะ กูเห็นมึงทำนายเหตุการณ์อะไรผิดทุกครั้ง ผิดทุกที นะ แต่มีทนายคนใหม่แม่งชื่ออะไรวะ ไอ้ที่เป็นทนายของทนายตั้มแม่งเก่งว่ะชื่อสายหยุดแม่งพูดจาดีพูดจามีเหตุมีผลไว้แล้วไม่จนมุมไว้ คือรณรงค์อะจะทำเป็นเก๋ากว่าเขาจริงๆรณรงค์ไม่ได้เก๋ากว่าเขานะผมดูเลยนะทนายสายหยุดแม่งเก๋ากว่ารณรงค์แต่เขาไม่ได้ดัง เขาไม่ได้ดังแต่เขาเก๋ากว่าเขาพูดจาเขามีหลักมีการกว่า ทนายตั้มโชคดีที่ได้ทนายคนสายหยุดคนนี้เขาไม่ต้องการหิวแสง ไม่รู้เขาหิวแสงหรือเปล่าแต่เขาไม่ต้องการแสงเขาไม่เคยมีชื่อปรากฏทางจอเลยแต่พอเขามานำเสนอ อะไรต่างๆนะ มันน่าฟัง ใช่ปะ มันดูมีเหตุมีผลไง เขาพูดถึงทนายตั้มว่าถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าสารภาพทั้งหมด อันไหนไม่ผิดก็ไม่ต้องผิดต้องโดนลงโทษตามความผิดนั้นๆนี่แม่งโคตรคมเขาไม่ได้บอกว่าทนายตั้มผิด ไม่เหมือนทนายเดชาทนายเดชาบอกทนายตั้มแม่งไม่ผิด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 เหี้ยอะไรวะไม่ผิดมันจะไปติดคุกได้ไงวะไม่ผิดเขาจะไปถอนประกันเขาไม่ประกันได้ยังไงวะไม่ผิดเขาจะยึดทรัพย์ได้ยังไงวะ ฮะ จะสักแต่ว่าพูดเนี่ยไอ้ทนายสายหยุดนี่แม่งเจ๋งเว้ย แม่งเก๋าเว้ยแม่งใช้ได้เลยเว้ยแล้วแม่งก็เหนือกว่าไอ้ ทนายไอ้อะไรวะไอ้เวนเจอร์หาเหวนี่เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่เว้ยอ่ะหรือเขาเป็นพวกไอ้นี่ก็ได้ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เป็นอะไรวะ โจ๊กเกอร์ก็ได้ นะโจ๊กเกอร์แม่งมีคนเดียว ไอ้ซูเปอร์ฮีโร่แม่งมีหลายคน เหมือนกับ สามก๊กอะ เล่าปี่แม่งมีหลายคน โอ้โหมีขุนพลเยอะแยะมากมาย มีกวนอูมีเตียวหุยมีลิโป้ มีขงเบ้ง อ่ะ เยอะแยะ มีพวกเยอะก็คือเป็นพวกกลุ่มอเวนเจอร์แต่ละคนแม่งก็เก่งๆกันทั้งนั้น นะ แต่ ไอ้ห่าจำไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ย จำไม่ได้ได้ไงวะชื่ออะไรวะ ฮะ มันชื่ออะไรวะไอ้ที่ อีกก๊กหนึ่งอ่ะมันมีก๊กซุนซุนกวนก๊กเล่าปี่แล้วก๊กนี่ดังอ่ะแล้วก็จำไม่ได้ได้ไงวะ ไอ้ห่าอ่ะ ช่างมันจำไม่ได้เดี๋ยวนึกได้ค่อยมาบอกอีกทีอันนั้นเขาคนเดียวอ่ะ เขาคนเดียวเขาไม่มีพวกเขาแม่งเขาฉายเดี่ยวส่วนพวก ไอ้ กลุ่มของ เล่าปี่ เล่าปี่มันมีพวกเยอะเยอะมากมาย นะมันก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน นะ จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นั่นแหละครับคือเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังมันไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงหรอกมันไม่มีกลุ่มอเวนเจอร์ตัวจริงหรอก ไม่มีหรอกครับ คนที่เป็นตัวจริงก็กระบวนการยุติธรรม ตำรวจอัยการศาลนะครับนอกนั้นแม่งตัวปลอมทั้งนั้น ใครจะมาเป็นผู้พิพากษาไม่ได้หรอกครับทนายเดชาก็บอกว่าคุณสนธิเป็นทำตัวเป็นผู้พิพากษาทนายเดชาเองก็ทำตัวเป็นผู้พิพากษาเหมือนกันคุณกรรชัยก็ทำตัวเป็น ผู้พิพากษาเหมือนกัน นะ นั่นแหละครับ ก็ไม่มีใครที่จะมา ทำตัวเป็นผู้พิพากษาได้ครับเพราะผู้พิพากษาจริงๆเขามี นะให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรว่าผมจะกลับมาถึงเรื่องนะพูดถึงกันจอมพลังไง ตอนนี้ก็จะมีกันจอมพลังมีเอกสายไหมต้องรอดตอนนี้เอกสายไหมก็จะมีปัญหาแล้วครับเรื่องปั้นพยานเท็จบิ๊กเต่าแม่งไม่เอาไว้และไม่เกรงใจไม่ให้เกียรติด้วย ก็แย่ไปละตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นว่าสายไหมจะเป็นไงต้องจะรอดหรือไม่รอดตัวของเอกสายไหมเองก็มีคน ไปพูดถึงเริ่มไปด้อยค่าการเป็นซูเปอร์ฮีโร่การเป็นอินฟูการที่ออกมาอยู่หน้าสังคมพลาดไม่ได้นะเว้ยพลาดนี่โดนลุมกระทืบเลย ลุมกระทืบแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมถาม คุณนัทวิวอาจารย์ผมเนี่ยไอ้สามก๊กมันมีก๊กไหนมั่งมันมี เล่าปีมีซุนกวน ได้ก๊กหนึ่งอะไรถามนัทวิวหน่อยเข้ามาดูเนี่ยนะ แล้วมาคุยต่อแล้วกันเพราะว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้ การเป็น ทำแบบคุณกันจอมพลังทำแบบเอกสายไหมต้องรอดมันต้องใช้เงินนะ เวลารับเรื่องร้อนเรียนคนนั้นโดนรังแกคนนี้และคนที่มาโดนรังแกนี่ส่วนมากจะเป็นคนจนเป็นคนที่ไม่มีทางสู้เราไม่สามารถไปเรียกเงินเขาได้ ใช่ป่ะเราต้องควักเงินส่วนตัวค่ารถค่าน้ำมันไปติดต่อคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ต้องมีทุน ใช่ป่ะแล้วทุนนี่เอามาจากไหน ทุนก็จะมี backup มีคน support มีคนช่วยเหลือนะโอ้ขอบคุณนัทเวลโจโฉแม่งผมจำโจโฉไม่ได้ได้ไงวะใช่ป่ะเอากลับมาสามก๊กก่อน กำลังพูดถึงอเวนเจอร์อเวนเจอร์ก็คือเล่าปี่เนี่ย แม่งเป็นแก๊งอเวนเจอร์ อ่ะย้อนกลับมาหน่อยนะทวนอีกทีนะ ก็มีเตียวหุยมีซุนเตียวหุย แก๊งเล่าปี่นะ ก็มีเตียวหุย มีกวนอู มีลิปโป้ มีขงเบ้งเนี่ยเป็นแก๊งอเวนเจอร์ โจโฉแม่งไม่มีใครเลยหนึ่งเดียวตัวคนเดียวเว้ย ซุนกวนก็ไม่มีใครเว้ยแต่ซุนกวนเขานิ่งๆ เขาไม่หวือหวาเขาอยู่เดียวแต่โจโฉหนึ่งเดียวส่วนเล่าปี่แม่งแก๊งอเวนเจอร์ แต่ผมดูสามก๊กทั้งหมดนะพระเอกในดวงใจผมคือโจโฉเว้ย แม้มันจะเหี้ยมันจะระยำก็ตามแต่แม่งเด็ดเดี่ยว เล่าปี่นี่ไปอยู่เมืองไหนไปอยู่ ที่ไหนแม่ง ลูกพี่ตายหาตายโหงหมดเพราะเมืองแม่งโดนยึดหมด นะ นั่นแหละผมก็กำลังเปรียบเทียบทนายอเวนเจอร์ ก็เป็นพวกกลุ่มของเล่าปี่ตอนนั้นก็มีทนายตั้มเป็นเล่าปี่ นะ แล้วก็มี ไอ้แก๊งเขาที่ไปยืนหน้าสลอนกันอ่ะแล้วก็เสียผู้เสียคนไปหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าทนายสายหยุดเนี่ยว่า อันนี้เราลืมไปว่ามันเป็นเพื่อนทนายตั้มนะทนายสายหยุดแม่งเหมือนโชโฉอ่ะผมว่าแม่งเจ๋งกว่าทนายทั้งปวง ผมว่าแม่งเจ๋งกว่าทนายที่ไปปะทะคารมกัน เจ๋งกว่า เจ๋งกว่าทุกคนตอนนี้นะผมให้คะแนนเต็มเลยแต่ไม่รู้จะพลาดเมื่อไหร่นะอันนี้ไม่รู้นะ จะพลาดเมื่อไหร่อันนี้เราไม่รู้แต่ตอนนี้แม่งเจ๋งฟอร์มดี แม่งเหมือนปากเกียวอ่ะแม่งฟอร์มดีพูดจาดีพูดแม่งเนินเนอ ก็เอาละกันว่ากันชัยกำเนิดพลอยแม่งต้อนไม่ลงอ่ะ กรรชัยนี่แม่งระดับโปนะเว้ยต้อนไอ้ทนายสายหยุดไม่ลงเว้ย ไม่ลงเว้ย แม้โดนลุมเลยนะวันนั้นอ่ะ โดนไอ้ทนายอะไรวะ ชื่ออะไรวะที่แม่งมาร้องห่มร้องไห้หายเหวอะไรอ่ะที่เมียไปเสียการพนันอ่ะ ทนายรณรงค์อ่ะสองลุมหนึ่งนะเว้ยกรรชัยกำเนิดพลอยกับรณรงค์เว้ย แม่ง ลุมไอ้ปาเกียวเนี่ยสายเอาไม่ลงเว้ย นั่นแหละครับ คือทนายความนะผมอยากให้ต้องเป็นความหวังของประชาชนเด็ก คือเรามีปัญหาทางกฎหมายเราจะพึ่งใครวะต้องพึ่งทนาย แต่ถ้าเราไปเจอทนายเลวทนายระยำทนายเหี้ยเงี้ย ชิบหาย ขาข้างหนึ่งเราแม่งเข้าคุกไปแล้วล่ะ ใช่ป่ะ มันต้องศักดิ์ศรีความเป็นทนายความเว้ย มันต้องให้เจ๋งเว้ยให้เป็นที่พึ่งของประชาชน ได้เว้ย นะ ไอ้ปากเก่งปากดีออกมาพูดจาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คือเวลามึงไปว่าความมึงให้เก่งมึงปากเหอะ เข้าใจป่ะ เอากลับมาถึงกันจอมพลังเดี๋ยวจะสรุปละ วันนี้ก็วนไปวนมาก็แม่งเหมือนกับคนแบบ เก็บกดหรือเปล่าว่าผมอ่ะ ก็สรุปเลยก็จะสรุปว่า กันจอมพลังก็ออกมาเล่านิทานให้ฟังก็คือด่าทนายตั้มแม่งเต็มๆแล้ว ทนายตั้มก็ไม่มีโอกาสชี้แจงหรอกว่ามึงเนรคุณจริงไหม มึง แต่ผู้กองธรรมนัสไปเปิดงานมึงจริงแต่ก็ไม่รู้ว่ามึงเนรคุณจริงไหมมึงหาเรื่องเขาไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามึงเนรคุณเขามึงหาเรื่องผู้กองธรรมนัสมึงทำไมไม่โดนส้นตีนผู้กองธรรมนัสผมก็เลยไม่รู้ นะครับผม แต่ถ้ามึงมาหาเรื่องลูกพี่กูมึงเจอส้นตีนกูแน่ทนายตั้มแล้วก็ทนายทุกตัวแหละ จะบอกให้ นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม แล้วผมไปพูดถึงใครบ้าง ก็เพื่ออรรถรสในการ พูดในอรรถรสในการฟังแต่ใครอยากจะมีปัญหากับผมผมก็พร้อมที่จะปะทะนะ พร้อมที่จะปะทะกับทุกคนพร้อมที่ปะทะกับทุกตัวผมไม่มีอะไรจะเสีย มีคนบอกว่าอาจารย์ไปทำอย่างนี้เสียนะบอกโหกูเสียมาทั้งชีวิตแล้วเฮียกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วจะเสียอีกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ป่ะกูอยากทำในสิ่งที่กูต้องการทำอยากทำในเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแล้วก็มีขอบคุณนะครับเพื่อนๆมีพี่ไพศาล มีพี่น้อย บางปะกง และมีหลายตัวหลายคนก็ที่ซื้อบัตรมวยมาละนะซื้อบัตรแบบไม่มาดูอ่ะ ก็คือให้ตังค์ผมฟรีๆอ่ะคนละ2 ใบอย่างเงี้ย นะขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำหนังสือถึงส่วนราชการผมจัดมวยนะครับวันที่21ธันวาคมเนี่ย บางมัด บะคลองตันนะครับแล้วก็ร่วมกับ พี่แอดลูกพี่ผมแอดตะเภาพงษ์จัดมวยที่พิษณุโลกครับ เป็นมวยการกุศลชื่อว่า กิจโพสไฟครับ ก็จะมีพิธีอำลาตำแหน่งของสจ.โอ เจ้าของสนามมวยด้วยพอมาหมดวาระวันที่20ธันวาคม แล้วก็จะมีการประกวดมิสชูป้ายในคนที่มาเดินชูป้ายด้วย ก็ผสมผสานกัน แล้วก็ได้ขอบคุณสสจเด็ดจันทาสสเขต1พิษณุโลกที่มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย มากล่าวต้อนรับมาให้ความต้อนรับกับบางมัดคลองตัน แล้วก็พี่อาร์ตตะเภาพงศ์นะครับ ผมขายบัตร VIP ใบละ 1,000 บาท เดี๋ยวผมจะทำหนังสือถึงหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพิษณุโลก ก็เขียนว่าผมจะจัดมวยก็เอาเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดเนี่ยนะครับ แล้วผมจะมีหมายเหตุว่าอย่าซีเรียสนะครับ ไม่ซื้อบัตรผมไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากเป็นพรรคพวกกับผมก็ซื้อบัตรผม เพราะท่านผมไม่รู้ว่าใครอยากจะคบกับผม ก็ซื้อบัตรผมใหม่ส่วนคนไม่ซื้อบัตรก็ไม่ซีเรียสนะครับผม ก็จะมีหมายเหตุแบบนี้นะครับผมใบละ1,000 บาท ถ้าอยากเป็นเพื่อนสนิทก็10 ใบ ถ้าเป็นเพื่อนไม่สนิทเท่าไหร่ก็5 ใบ ถ้าเป็นเพื่อนแบบทักทายกันก็สักใบ2 ใบนะครับ เพราะผมจะต้องเอาเงินเข้ากองทุนเพื่อให้คนแม่งกินอิ่มที่ผมดูแลอยู่ แล้วก็ให้หมาแม่งกินอิ่มก็เท่านั้นเองนะครับผมสิ่งที่อยากจะทำครับ ขอบคุณบางมัดคลองตันขอบคุณพี่แอดตาเภาถกผม ที่มาร่วม กับผมในครั้งนี้นะครับเข้าไปกดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วก็กดดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยก็โฆษณาด้วย นะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปออกบูธแล้วครับที่สวนชมนาคใครที่อยากจะเจอผมนะครับ บูธผมอยู่ตรงข้ามเวทีใหญ่ เวทีดนตรีนะครับก็ไปทักทายได้แล้วก็ไปช่วยซื้อของได้ ไปทักทายอย่างเดียว มันก็กระไรอยู่นะน่าจะช่วยซื้อของได้ซื้อกระถางทักใบก็ยังดี290 บาทเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผมกิ้งก้างเข้ามาทาง Facebook อาจารย์กิจชีวิตกับด้าน เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับกิ้งก้างเข้ามาเอาวันนี้ผมต้องขออภัย ด้วยนะครับเพราะพูดจาในคลิปนี้รู้สึกจะวนไปวนมาวนไปวนมาแม่งเหมือนคนแก่ บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันคลิปหน้าก็พยายามจะทำให้ดีกว่านี้ นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี